ต่างชาติตกใจยกใหญ่เมื่อต่างชาติมาเจอทะเลกัมพูชากับทะเลไทย เมื่อชาวต่างชาตินะคะได้มาเผยเหตุผลและข้อสงสัยว่าทำไมทะเลที่กัมพูชาถึงได้ต่างจากทะเลของไทยเสียจริง ดูในเพจเพจหนึ่งเห็นรีวิวเกี่ยวกับทะเลกัมพูชา น่าเที่ยว ชายหาดสวย ที่พักก็หรูหรา และกัมพูชาก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวได้ดี ซึ่งฉันบอกก่อนเลยนะว่า ฉันยังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนในโซนแถบเอเชียเลย พอฉันเห็นมีคนรีวิว มันน่าเที่ยวดี ดูรูปก็น่าจะใช่เหมือนเขารีวิว แต่พอเอาเข้าจริง มันไม่เป็นเหมือนที่รีวิวด้วยซ้ำ หรือฉันบินมาผิดประเทศ แต่ก็ไม่นะ ทำไมภาพกับความเป็นจริง สิ่งที่เห็นในรีวิวมันช่างต่างกันมาก พอฉันไปหาจุดที่เขารีวิว ซึ่งมันคือทะเลที่อยู่สีหนุวิลหรือเปล่า พอฉันได้เดินทางไปที่นั่นแทบช็อก ชายหาดเต็มไปด้วยขยะ และน้ำทะเลก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีคนเล่น มันเงียบเหงาไร้นักท่องเที่ยว และร้านอาหารแถวนั้นก็ไม่ค่อยสะอาด ดูเหมือนนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเข้าเที่ยวเลย ฉันกับกลุ่มเพื่อนเลยตัดสินใจ พากันบินมาที่ประเทศไทย เพราะที่กัมพูชาพวกฉันไม่กล้าเดินเที่ยว ชมนั่นนี่ เพราะดูมีแต่ขอทานเต็มถนน พวกฉันเป็นต่างชาติด้วย เลยกลัวในสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน เลยตัดสินใจกับกลุ่มเพื่อนๆว่า ลองบินไปเที่ยวที่ไทยดูไหม ว่าจะต่างจากกัมพูชาไหม หรือจะเหมือนกัน พอพวกฉันบินมาไทย ตั้งแต่ลงสนามบิน ฉันกับกลุ่มเพื่อนๆดีใจมาก และได้พากันหาที่พัก แล้วค่อยออกไปเที่ยว พอฉันกับเพื่อนออกไปเที่ยว มันสนุกมากๆ ผู้คนมาจากไหนก็ไม่รู้ เยอะมาก พอฉันกับเพื่อนได้ไปดูทะเลของไทย ฉันกับผองเพื่อนร้องเป็นเสียงเดียวกัน ว้าว มัน Amazing มากๆ พวกฉันดีใจมากที่ตัดสินใจมาที่ไทยในครั้งนี้ มันคุ้มค่ามากๆ ถึงราคาจะถูกหรือแพง ฉันไม่มีปัญหา แต่เที่ยวที่ไทยถึงจะแพงแต่ก็คุ้ม ทะเลไทยสวยงาม ผู้คนเต็มชายหาด แถมอาหารก็อร่อย ขยะไม่มีสักชิ้น แต่พอมาคิดอีกที ภาพที่เห็นในรีวิว ที่มีคนกัมพูชาหรือเปล่า รีวิว มันเหมือนของไทยเป๊ะเลยนะ หรือเขาก๊อปภาพของไทยไปรีวิวให้กับประเทศตัวเองหรือเปล่า แบบนี้ก็หลอกลวงนักท่องเที่ยวที่เขาไม่รู้เรื่องนะสิ เหมือนกับที่พวกฉันเจอในตอนนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เขาใจร้ายมากนะ เคลมภาพของประเทศอื่นไปโปรโมทให้ประเทศตัวเอง แบบนี้หลอกลวงชัดๆ ต่อไปพวกฉันคงจะมาเที่ยวที่ไทยอีกเป็นแน่ ผู้คนมีแต่รอยยิ้ม ต้อนรับนักท่องเที่ยวดี วัฒนธรรมของเขาก็ดี ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวอีกด้วย พอเรื่องนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยนะคะ โดยเฉพาะคนกัมพูชาที่พอรู้แบบนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆ ความเห็นแรกค่ะเขาก็ได้บอกว่า นี่พวกคุณดูผิดหรือเปล่า รีวิวที่ไหนจะไม่เป็นไปตามภาพที่รีวิว พวกคุณคิดกันไปเองหรือเปล่า ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า การที่พวกคุณออกมาโพสต์ลงสื่อแบบนี้ มันทำให้ประเทศพวกเราเสียหายได้เลยนะ ใครจะก๊อปเอาภาพของประเทศอื่น มารีวิวให้กับประเทศตัวเอง บ้าหรือเปล่า พวกคุณเป็นต่างชาติจะไปรู้อะไรดี แค่มาเที่ยวก็พอแล้วมั้ง ไม่เห็นจะต้องมารีวิวลงในสื่อแบบนี้เลย ต่างชาติคนที่โพสต์นะคะ เขาก็มาตอบกลับเม้นนี้ด้วยนะคะ เขาก็บอกว่า การที่ฉันลงในสื่อแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีเจตนาทำให้ประเทศพวกคุณเสียหายอะไร แต่แค่ฉันสงสัยและพูดมันออกมาก็เท่านั้น ถ้าการพูดและการที่ฉันสงสัยทำให้พวกคุณเสียหายก็ต้องขอโทษด้วย แต่หลังจากนี้พวกฉันคงไม่ไปกัมพูชาเป็นแน่แท้ ขอบายเลยละกัน ความเห็นถัดมานะคะก็จะเป็นของคนกัมพูชาค่ะ เขาก็บอกว่า ก็แล้วทำไมพวกคุณไม่ไปให้ทั่วเกาะดูล่ะ บางเกาะของกัมพูชาก็สวยงามนะ แต่พวกคุณเข้าไม่ถึงจุดที่สวยๆต่างหากล่ะ อย่างเกาะลงสวยงาม ที่พักหรูหรา แต่พวกคุณเลือกไปที่สีหนุวิล ที่นั่นน่ะ มันร้างมานานแล้ว พวกคุณยังจะไปอีก ก็มีคนมาตอบกลับด้วยนะคะ เขาก็บอกว่า พวกคุณที่มาเม้นว่านักท่องเที่ยวอย่างโน้นอย่างนี้ พวกคุณเคยไปสัมผัสมาหรือยัง และอีกอย่างพวกเขาเหล่านี้ก็เห็นมาจากรีวิว เพราะเขาไปเที่ยวกันเอง ไม่มีใครนำเที่ยว เขาก็คงจะบอกให้รถรับจ้างพาไปที่ที่เขาเห็นในรูป แต่มันไม่มีรถรับจ้างเลยพาพวกเขาเหล่านี้ไปที่สีหนุวิลหรือเปล่า ที่ฉันพูดมานี่ อาจจะจริงอย่างที่ฉันพูดนะ แต่แค่ต่างชาติเขาไม่ค่อยสนใจรายละเอียดแบบนี้มากนัก เขาเลยได้แต่สงสัย ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ต่างชาติตัดสินใจไปที่ไทยน่ะดีแล้ว ถ้าอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วัน คงกลับประเทศไม่ได้แน่เลย เพราะจะถูกโจรกระชากกระเป๋า และขอทานก็เยอะ อีกอย่างที่เที่ยวก็สู้ไทยไม่ได้ ดีแล้วที่พวกคุณตัดสินใจออกจากประเทศนี้ได้ ไม่งั้นเจอแน่ๆ ขนาดนั่งในรถรับจ้างแต่เป็นสามล้อ มันยังมีความสามารถดึงเอากระเป๋าไปได้เฉย ดีนะ เป็นกระเป๋าที่ไม่มีเงินและของสำคัญอยู่ในนั้น ที่ฉันพูดมาคือฉันเจอมา เลยกล้าที่จะออกมาพูดความจริง หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เคยคิดที่จะไปกัมพูชาอีกเลย ไม่เคยคิดเลย ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ทุกชาติในอาเซียนก็บอกว่าทะเลตัวเองสวยที่สุด แต่ไทยมีการจัดองค์ประกอบต่างๆ เช่น การเดินทาง ความสะดวกสบาย อาหารการกิน การให้บริการ กิจกรรมเพิ่มเติม สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ในทุกระดับ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า เขมรเลิกเอาทะเลร้างไร้นักท่องเที่ยวมาเทียบกับทะเลระดับโลกของไทย มันคนละเลเวลกันอย่างสิ้นเชิง ถัดมาค่ะก็บอกว่า ช่างกล้าพูดว่าเขมรมีชายหาดที่สะอาดและสวยงาม ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า จ้องแต่จะล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยว ใครเขาจะอยากไป ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ทะเลเขมรมีกี่แห่งคุยเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่ทะเล ที่พัก กิจกรรม ไทยมีตลาดอาหารนานาชาติทุกแหล่งท่องเที่ยว มีนวด มีสินค้าท้องถิ่น มีร้านกาแฟ ร้านเหล้า ผับบาร์ มากมาย อยากให้คนมาต้องมีอะไรน่าสนใจ พร้อมรองรับเขาก่อน รวมถึงนิสัยคนด้วย ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ทะเลอาจจะไม่ต่างกัน แต่ความปลอดภัย ความสะอาด และราคาคือปัจจัยสำคัญนะเขมร ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ทะเล ภูเขา เกาะแก่ง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ความสวยงามมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ที่มันต่างคือผู้คน การเดินทาง การบริหารจัดการ ความปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่พัก อาหาร ค่าใช้จ่าย วัฒนธรรม อินเทอร์เน็ต อะไรพวกนี้ เป็นสิ่งประกอบด้วย จึงจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ความเห็นสุดท้ายนะคะ เขาก็ได้บอกว่า เขมรเจ้าโลก กำแพงวัดมีทุกอย่าง เลยหลงตัวเอง ไม่สนสถิติโลกใดๆ ทั้งสิ้น หลับหูหลับตาเอาตัวเองเป็นหลัก สำหรับ EP นี้นะคะก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ EP นี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ